สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะพาไปฟังบทวิเคราะห์ผลผลิตอ้อยในฤดูกาลเพาะปลูก 2566/67 นั่นเองครับเพราะเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดทั้งหมดให้กับพี่น้องได้รับฟังพร้อมกันเลยนะครับสำหรับผลผลิตอ้อยในฤดูกาลเพาะปลูกในปี 2566/67 นั่นเองครับประเด็นสำคัญก็มีอยู่ 3 ประเด็นด้วยกันนะครับก็คือ 1. ประเทศไทยจะมีการหีบอ้อยประมาณ 82 ล้านตันในปีนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับฤดูกาลก่อนๆ 2 ก็คือเกษตรกรได้รับราคาอ้อยที่สูงเป็นประวัติการณ์ 3 ก็คือการหีบอ้อย 2024/2025 นั้นอาจมีปริมาณอ้อยเกินกว่า 100 ล้านตันนั่นเองครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยคาดการณ์ว่าการเก็บเกี่ยวอ้อยของไทยในปีนี้จะเลวร้ายที่สุดในรอบทศวรรษที่อยู่ที่ประมาณ 66.5 ล้านตันตามมาด้วยสภาพอากาศที่แห้งจัดในช่วงครึ่งหลังของปี 2566 ส่งผลให้การพัฒนาอ้อยชะงักชะงันไปนั่นเองครับแต่ก็ไม่คาดคิดปรากฏว่าปริมาณน้ำฝนที่สูงผิดปกติในฤดูกาลเดือนกันยายนถึงตุลาคมช่วยรักษาผลพืชได้ส่งผลให้อ้อยโตช้ากว่าปกติเราก็เกรงว่าผลผลิตอ้อยจะลดลงถึง 23% แต่สุดท้ายก็ลดลงเพียงแค่ 8% เท่านั้นเองการรับหีบอ้อยในปี 2023/24 ก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ที่ประมาณ 82 ล้านตันซึ่งก็สอดคล้องกับผลผลิตในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเองครับผลผลิตที่ดีในปีนี้เปิดโอกาสในการปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นในฤดูกาลหน้าหากสภาพอากาศปกตินั่นเองครับราคาที่เกษตรกรที่ได้รับค่าอ้อยนั้นเชื่อมโยงกับผลตอบแทนของตลาดน้ำตาลโลกสัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำตาลแข็งค่าขึ้นเป็นเวลา 4 ปีแล้วโดยล่าสุดแตะระดับสูงสุดในรอบ 12 ปีที่ 28 เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งหมายความว่าเกษตรกรจะได้รับค่าอ้อยชั่วคราวที่สูงและจะมีการวางแผนตามนั้นเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีอ้อยจะเป็นพืชหลักที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดในประเทศไทยเกินกว่าผลตอบแทนของมันสำปะหลังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ดังนั้นเราจึงคาดหวังว่าพื้นที่อ้อยจะเพิ่มขึ้นในฤดูกาลเพาะปลูกหน้าและเพื่อให้เกษตรกรต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาอ้อยที่ดีขึ้นและปัจจัยการผลิตในไร่มากขึ้นสิ่งนี้น่าจะส่งผลให้ผลผลิตอ้อยสูงขึ้นเช่นเดียวกันเราคิดว่าการรับหีบอ้อย 2024/2025 นั้นอาจจะเกิน100ล้านตันได้เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีโรงงานมีความสามารถในการแปรรูปอ้อยหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อัตราการ บดรายวัน ล่าสุดต่ำกว่าจุดสูงสุดในอดีตนั่นเองครับทั้งหมดเราก็เอามาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันแล้วนะครับว่าทิศทางแนวโน้มนั้นจะเป็นอย่างไรสำหรับฤดูกาลปลูกอ้อยล่าสุดปี 2566/67 นั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ